ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคปูดำน้ำโชคนะคะโอ้ยเหลี่ยมตา <laughs> ไอ แสงนะคะมันถอนก็กระจกเขามาจังซี่ ก็เลยเหลี่ยมตาจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะก็ได้โชคจากปู่เนาะค่ะก็เลยพากันไปปลูกต้นไม้เนาะค่ะ พี่สาวเนาะค่ะให้ทุนมาไปปลูกต้น กุหลาบให้ปู่ แต่กุหลาบก็ ยังบ่พอดอกค่ะเพราะว่าด้านล่างที่จะเป็น มันจะเป็นผักแบบนี้เนาะค่ะข้างบนนี้ก็ยังได้ไม่เยอะเนาะค่ะได้บ่เยอะเพราะว่า กุหลาบมันต้นละแพงไหมคะ หรือว่ายังไม่ถึงหน้ามันกับอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ได้อยากได้ที่เป็นกุหลาบ ดอกเล็กเนาะค่ะอยาก เพิ่นเอิ้นกุหลาบขี้นกบ่มันจะดอกน้อยๆเนาะค่ะแต่ว่า กุหลาบที่เป็นกุหลาบของเมืองเลยจะดอกใหญ่ เพิ่นคล้ายๆกับ กุหลาบตะข่ายอะไหมคะมันจะดอกใหญ่แบบนั้นคือแม่ครู่ก็อยากได้แบบนั้นเนาะค่ะพอเราไปซื้อแล้วมันก็มีแต่ต้นละ120 บาทเนาะค่ะซึ่งมันก็เลยใส่ ย่ามพอไปซื้อมันก็เลยมึงคือแพงหลายเนาะค่ะแล้วก็ กล้วยไม้เนาะค่ะกล้วยไม้ก็ต้นหนึ่งก็ ปกติตะกี้แม่ครู่ซื้อ3ต้น100เนาะค่ะแต่อันนี้ก็คือ ถูกต้นละ40 บาทเนาะค่ะก็เอามาประดับประดาให้ย่าเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นอาจจะชอบดอกไม้เพิ่นถึงให้โชคให้ลาภเข้ามาตรงๆเนาะค่ะเพราะว่าปริศนาน่ะคือย่าเป็นผู้ให้แต่ตัวเลขปู่เพิ่นเขียนให้เฮาตรงๆอยู่แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาจะเอาตัวใด จังซี่เนาะค่ะแล้วแม่ย่าเพิ่นก็เลยบอกปริศนาเฮาก็เลยจับจุดได้ก็เลยได้โศกจากเพิ่นทั้ง2ตัว3ตัวเนาะค่ะ2ตัวบนล่างห่อนเลยค่ะ ห่อนมากๆค่ะห่อน หมู่บ้านไปปลูกต้นไม้เนาะค่ะ ด้านหลังเนาะค่ะด้านหลังสูงประมาณ15 เมตรได้นะคะ แม่ครู่ลงไป เอาอันบัวเฮานี่ไหมค่ะไปตักน้ำขึ้นมาหดต้นไม้ที่ เด็กๆเขาปลูกเนาะค่ะก็ควางกสิหดไปน้ำก้นจังสีเนาะ มื่นไหมค่ะ มื่นตกสาโอ้ยเก็บคิงว่าหันเดี๋ยวเศร้าค่ะขานี่บาดเบิด โอ้ยเนาะแม่ครู่ก็เลยว่ายาปูเอ้ยเห็นบ่นี่ลูกลำบากบ่นี่ดอก งบประมาณสิเฮ็ดท่อประปากะบ่ทันได้มีเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็รวบรวมเงินที่มีอยู่เนาะค่ะไว้ถ้าจ้างหมอลำไว้ถ้าจัดงาน ระบบไฟฟ้าและระบบประปาก็เลยยังไม่มีเนาะค่ะก็เลยค่อนข้างที่จะลำบาก ใช้เวลาหดต้นไม้แต่ละมื้อเนาะค่ะประมาณ 3-4 ชั่วโมงเนาะค่ะเพราะว่า เฮาต่อไก่เนาะค่ะเฮาต่อไก่สายยางนี่ 50-60 เมตรเอาโลดเนาะเวลามันไหลบ่ได้ให้นี่ มันไหลมันก็ไหลซ่าบ่ได้ให้นี่ค่ะมันไหลซ่า แม่ครูได้ใส่สายยางสายละ20 เมตรนี่ประมาณ3 4 3 4 5 5สายค่ะ20 เมตร5สายไก่อยู่ด้วยค่ะ ก็น่าจะเกิน60 เมตรอยู่เนาะเวลามันไหลบ่ได้ให้นี่ มันไหลซ่าไหมคะเพราะว่ามันไก่ มันก็เลยเฮ็ด ใส่เวลาหดต้นไม้แต่ละเที่ยนี่ โดนเนาะค่ะแล้วที่นี่เฮาก็ หดมือเว้นมือมันก็เลยแบบเฮ็ดให้ต้นไม้น่ะเหี่ยวหาลางต้นแปรตายก็มีเนาะ เพราะ หาลางเที่ยเด็กน้อยไปเนาะค่ะเพิ่นก็หดนิดเดียวจังซี่เพิ่นก็ไปหดต้นอื่นต่อแล้วจังซี่เนาะมันก็เลย แห้งไวเพราะว่ามือเว้นมือก็เลยบอกว่าอ่ะ มือใดเด็กน้อยบ่ไปแม่ครูจะไปเองเนาะค่ะที่นี่ถ้าเกิดเฮาตักน้ำอยู่หนองเนาะค่ะอยู่หนองสาเลยมาหดจังซี่มันก็ชุ่มกว่ากันมันจะเปียกกว่ากันแต่ว่าคันหดต้นละนิดละนิดก็คือเก่าเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่า เดี๋ยวลอง หาปุ๋ยแล้วก็เอา นั่นมาใส่ให้ดูเอาน้ำใส่เยอะๆมันสิเป็นจังไดเนาะค่ะตอนนี้ก็คือ ระบบประปาเรายังไม่มีเนาะค่ะเฮาบ่มีงบตัวนั้นเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าวันที่เราจัดงานเนาะค่ะจัดงานนี่ก็ ถ้าได้เงินผู้ที่มาทำบุญแน่ก็จะมาเฮ็ดประปากับน้ำเนาะค่ะแล้วก็บ่อพญานาคนะคะอันนั้นคือโครงการต่อไปเนาะค่ะแต่เฮาก็สิใส่งบประมาณจากที่จัดงานมาเฮ็ดให้มันแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เจ้าภาพเนาะค่ะพี่สาวเนี่ยก็คงจะไม่ไหวแล้วเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดยื่นยาวมากนี่อยู่นี่1 ปีเต็มเนาะค่ะ1 ปีเต็มมันก็เลยใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะและก็นานเนาะ หรือว่าผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพเดินประปา เดินสายไฟก็เชิญได้เด้อค่ะเฮ็ดอยู่ในวัดบ่ได้เฮ็ดอยู่บ้านแม่ครูเด้เฮ็ดอยู่ในวัดเนาะค่ะเก็บคิงค่ะเดี๋ยวนี้เก็บคิง ค่ะตัวเลขของปู่เนาะค่ะเลขของปู่ก็สิออกไปแล้วคลิปนึงเนาะค่ะหมู่บ้านว่าจะมาออกคลิปมาละ ตกสาละเก็บคิงแล้วก็เฮ็ดบ่ได้เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ กินข้าวแล้วเนาะค่ะกินข้าวกับลูกศิษย์ลูกหาแล้วขออาบน้ำนอนเหนื่อยแห้งเนาะค่ะเหนื่อย จนเว้าบ่ออกเนาะค่ะหมู่บ้านแม่บ่เมื่อยดอกแต่ว่าหันหอบจังซี่เด็กน้อยหัวขวนมาสั่นเนาะไว้ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย แต่ว่าเว้านี่ออกปากว้าวแล้วเนาะ ค่ะตัวเลขที่ปู่ให้เนาะค่ะตัวเลขที่ปู่ให้นะก็คือ8057นะคะนี่คือตัวด้านบนของเพิ่นเนาะค่ะ ส่วนอยู่ในวงกลมก็คือ801เนาะค่ะ801ตอนนั้นมันจะเป็น197เนาะค่ะเท่ากับ เลขเปลี่ยนไปตัวเดียวคือเลขเก่ามาเป็นเลข8เนาะค่ะในวงกลมที่แม่ครู่สังเกตได้เลย นี่ค่ะ สังเกตแต่เนาะค่ะแต่ เพิ่นสิมาบอกอีกที่หนึ่งเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย เปิดประตูเลยค่ะ โอเคเข้ามาเลยลูก อ่ะ นี่นอนตรงนี้ นี่ หนูเอาผ้าไหมคะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาแล้วหนูก็ไปนอนตรงนั้น โอเคหนูจะเพิ่งเปิดโทรศัพท์เสียงดังนะคะ โอเคค่ะ ค่ะก็เพิ่นเน้นให้เฮ้านี่เนาะค่ะซึ่งแม่ครู่ไปซื้อนี่ แม่ครู่จะซื้อ8180แล้วก็70เนาะค่ะส่วนเลขดับที่มีคนถามหาหลายเนาะค่ะ งวดนี้เป็นเลข7เนาะค่ะแต่ว่าแม่ครู่จะว่า เคยเก็บกับเลขดับเนาะค่ะหลายเทื่อแต่ว่าผู้อื่นเพิ่นก็ต้องการแต่แม่ครู่ก็แบบว่าอะ เป็นยังไงก็เป็นกันเนาะค่ะเพราะว่าจังได้7มันกระเด็นอยู่เนาะค่ะเพราะว่า8กับ7มันตัวเด่นเนาะค่ะเฮาจับก็คือ8180 7170เนาะค่ะอันนี้คือ8778เนาะค่ะมันจะแมนบอจะมามึงกันอีกที่นึงเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะตอนนี้ตัวเลขของปู่ดำนะคะเน้นๆเลยก็คือ7กับ8เนาะค่ะ7กับ8 782นี่ค่ะออกไปแล้วเล่าเนาะค่ะ82แต่เสียดายอยู่ค่ะเสียดายมากๆหมู่บ้านนี้พวกแม่ครู่ไป ปลูกต้นไม้เนาะค่ะก็เลยบ่ได้ลงคลิปบันไดแต่ขนาดอยู่ ในกลุ่มเนาะค่ะก็ยังบ่ทันได้ส่งตัวเลขปูลงได้เยอะค่ะยากค่ะเพราะว่าแม่ครู่เตรียมตัว จัดงานนี่ เฮาเตรียมตัวเป็นตั้งแต่ตอนนี้เลยเด้อค่ะเพราะว่าค่ะถ้าไปเตรียมตัวเนิ่นๆนี่จะบ่ทันเนาะค่ะจะบ่ทันแม่ครู่ก็เลย เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะตอนนี้ส่วน <coughs> ที่มัดจำไปเนาะค่ะที่มัดจำไปก็ค่อนข้างเยอะเลยเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะกะ แชร์โอเค ค่ะกะ ในการเตรียมเนาะค่ะเขาก็ต้องเตรียมสถานที่พื้นที่เนาะค่ะแล้วก็มัดจำไปบางส่วนแล้วก็เตรียมคือบายสีเนาะค่ะบายสีนี่เฮ็ดแปะเดือนผู้เดียวค่ะเฮ็ดแปะเดือนเพราะว่าอันไหนที่เป็นริบบิ้นจังซี่นะคะเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้ก่อนเฮ็ดพวกนิ้วเฮ็ดอีหยังของมันน่ะไว้ก่อนเนาะค่ะแล้วก็ริบบิ้นที่ติดหน้าอกเนาะค่ะแล้วก็เกล็ดพญานาคเนาะค่ะซึ่งจะได้ใส่หลายสำหรับเกล็ดพญานาคเกล็ดพญานาคเป็นจังใดก็คือ แบบนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น FC เนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้เนาะค่ะนี่คือเกล็ดพญานาคเนาะค่ะแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่พี่เพิ่นเฮ็ดมาให้นานแล้วอยู่ด้านบนเนาะค่ะอยู่ด้านบนอันนี้คือเกล็ดพญานาคเนาะค่ะในนี้ก็จะมีเหรียญนะคะในนี้ก็จะมีเหรียญเพิ่นก็คงใส่เวลาพักผ่อนข้างนั้นมีแต่น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะแม่ครู่ก็ดีใจอยู่นะคะน่ารักเป็นกุหลาบจังสีก็มีเนาะ นี่แหละค่ะเขาเอิ้นเกล็ดพญานาคเข้ากับใส่หลายเนาะค่ะใส่หลายก็เลย น้องๆเนาะค่ะลูกศิษย์ของครูเนาะค่ะลูกศิษย์ของ แม่ครูตอนนี้ก็คือพับริบบิ้นที่ติดหน้าอกแล้วก็พับริบบิ้นที่เป็นเกล็ดพญานาคเนาะค่ะ แล้วก็ สอบถามเรื่องดอกไม้อยู่นะคะ แต่ก่อนนี้จะมีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้ นั่นเพิ่นไว้เนาะค่ะแต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มอยู่เชื่อว่ายังอยู่ในกลุ่มอยู่ ถ้าสนใจนะคะอยาก ถวายดอกไม้ให้ปู่กับเชิญได้เด้อค่ะ เราต้องการวันที่18นะคะสำหรับดอกไม้เพราะว่า วันที่19เราก็จะเริ่มจัดเนาะค่ะเริ่มจัด ดอกไม้เนาะค่ะ เราอาจจะยังไม่วางเนาะค่ะเราจะจัดไปเรื่อยๆเราก็จะเอาไว้ที่ศาลปู่ก่อนหรือว่า หาห้องเย็นไว้ก่อนจังเสียเนาะค่ะแล้วเราค่อยไปวางตอนเย็นวันที่19จังเสียเนาะค่ะหรือบางส่วนเราอาจจะไปจัดตอนเย็นนะคะ ก็คงจะ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะคะก็เป็นครูที่วากรนะคะแล้วก็ครูกองจังเสียเนาะค่ะที่มาซอย เรื่องดอกไม้จังเสียเนาะค่ะก็บ่รู้ว่าคุณครูจะ สามารถ ลางานได้ไหมเนาะค่ะมันต้องได้ลามาจังเสียเนาะก็เห็นใจน้องๆอยู่เนาะค่ะเพราะมันใส่เวลาหลายมือ เนาะ ตอนนี้ก็คือเตรียมนะคะเตรียมความฝันเนาะค่ะแม่ครูบ่อยากเล่าให้ทุกคนฟังเลยเนาะค่ะแต่ว่า มันก็ไม่ได้อันตรายเนาะค่ะแต่แม่ครูเชื่อว่าทำอะไรก็ช่างต้องมีอุปสรรคเนาะค่ะต้องมีม่านอยู่แล้วเนาะค่ะเมื่อคืนแม่ครูฝันว่าแม่ครูไปเล่นน้ำแล้วแม่ครูเห็นคือจังหัวจระเข้นี่แหละค่ะกำลังลอยมาหาแม่ครูแม่ครูก็เลยค่อยๆติ่งบ่ติ่งแบบแห้งเพื่อว่าจะบ่ให้มันมาทำลายเนาะค่ะมันก็บ่ทำลายค่ะแต่ว่าเหมือนกับแบบว่าเขาคอยแบบ เหมือนดูเราแบบนิ่งๆจังเสียเนาะค่ะนี่ดูนิ่งๆแล้วก็ค่อยไล่ตามเราแต่ไม่ตามเร็วเนาะค่ะแม่ครูก็เลย ฝ่าวลอยขึ้นฝั่งก็บ่ได้เป็นหยังเนาะค่ะ แต่มีความรู้สึกว่า เหมือนกับแม่ครู ติดค้างอะไรสักอย่างเนาะค่ะ จำได้บ่คะว่าแม่ครูฝันเห็นก็คือมี0มี7มี9นะคะแล้วก็มี1เพิ่นมาขอกินข้าวแม่ครูบอกว่าบ่ให้กิน เอาไว้ให้ถูก3ตัวก่อนแล้วค่อยจะให้กินแม่ครูวางเสียเนาะค่ะแต่ว่าแม่ครูไปทำบุญตักบาตรให้แล้วแต่บ่ได้ไปหาไว้ที่ศาลเนาะค่ะบ่ได้ไปหาไว้ที่ศาลอยู่ ลานพญานาคเนาะค่ะอันนี้อาจจะเป็นความผิดละเพิ่น มาขอบอจังเสียเนาะค่ะถ้าการ บนบานศาลกล่าวถ้าเกิดเขาจะมาทวงอะไรก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะก็เหมือนกับว่า เราฝันเห็นจระเข้อย่างเงี้ยแสดงว่าเขามาทวงสัญญาเนาะค่ะแม่ครูก็ต้องได้เฮ็ดให้มืออื่นเนาะค่ะคิดว่าจะไปแก้เนาะเพราะว่าในความฝันแต่ว่าแม่ครูบ่ได้บ่นนะคะแต่ว่าในความฝันเราฝันก่อนที่เลขจะออกเนาะค่ะว่า ถ้าให้ถูก3ตัวแล้วจะให้กินข้าวแต่แม่ครู เขาก็บอกตัวเลขแม่ครูพร้อมเนาะค่ะแต่แม่ครูบ่ได้ให้เขากินเนาะค่ะเขาอาจจะมาท่วงก็ได้เดี๋ยวจะไปทำให้เสร็จเนาะค่ะอันนี้คือภารกิจวันนี้เราก็จะคงไปทำ บทสวดขององค์ปู่องค์ย่านะคะหลายอย่างอยู่นะคะตอนนี้ก็ สร้างเพิ่นก็เฮ็ดคอนะคะเฮ็ดตรงข้อเฮ็ดตรงหน้าอกของย่าอยู่นะคะเพราะว่าสีมัน สียังบ่ได้ปานใดเนาะค่ะก็ทำแล้วค่ะสวยแล้วก็เหลือแต่ ปัดสีทองนิดๆก็เสร็จแล้วเนาะอันนี้คือ ที่เราเปลี่ยนแปลงขององค์ย่าเนาะค่ะ วันนี้เฮาจะปังๆเรื่อยๆไปน้ำกันบอกะจังมาเมืองกันเนาะค่ะ แม่ครู่จะเฮ็ดพิธีอีกเที่ยนึงก็คือ น่าจะเป็นวันที่12ไหมคะเพราะว่าวันที่12จะเป็นวันพระใหญ่เนาะค่ะจำได้บ่คะว่าเฮาเฮ็ดตอนอยู่ ศาลปู่เนาะค่ะที่เฮาทำพิธีอยู่นั่นเนาะค่ะ ก็คือวันพระพอดีศีลใหญ่ด้วยเนาะค่ะแม่ครู่ก็จะไปอีกรอบนึงว่าจะปังบ่เนาะค่ะก็จะเฮ็ด จะเฮ็ดอยู่หั่นวันที่12เนาะค่ะอาจจะเป็นกลางคืนเนาะค่ะก็จะพาลูกศิษย์ลูกหาไปเฮ็ดอยู่พุ่น เนาะค่ะแล้ววันที่15ปู่จะมาย้ำให้เราอีกทีนึงนะคะว่าตัวใดมันคักจังเสียเนาะค่ะตะกี้แม่ครูจะเฮ็ด2เทื่อต่องวดเนาะค่ะทีนี้เราต้องมาขอปู่ย้ำอีกทีมันก็เลยเป็น3ครั้งต่องวดเนาะค่ะครั้งที่วันที่12นี่อาจจะได้ขึ้นเครื่องครบเนาะค่ะได้ขึ้นเครื่องครบถ้าขึ้นเครื่องครบเนี่ยเห็นบ่คะเฮาได้ทั้ง3ตัว2ตัวนะคะ2ตัวบนล่าง3ตัวเลยนั่นคือเฮาขึ้นเครื่องครบแล้วก็เปิดดวงพร้อมในมือนั่นพร้อมนะคะ ส่วนวันที่20นะคะถ้าเกิดคนที่จะเปิดดวง แม่ครูแนะนำเลยว่าเปิดไม่ดีกว่าเนาะค่ะคนที่เปิดเมื่อกี้เนี่ยเนาะที่เฮาอัญเชิญปูขึ้นมานี่เฮาเปิดไม่เลยค่ะเปิดไม่ก็วันที่20นี่นะคะก็เรา20มกรานะไม่ใช่20ธันวานะ20มกราเนี่ยแหละค่ะก็เขียนซื้ออีหยังลงไปเนาะค่ะสำหรับคนเปิดดวงแม่ครูอยากให้ส่งรายชื่อเร็วๆนะคะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่วันที่10มกราไปเนี่ยแม่ครูจะว่างเลยเนาะค่ะ ลูกศิษย์ก็จะว่าง จะบ่ได้มีเวลามานั่งจดไว้ให้เนาะค่ะเราจะจดไว้แล้วก็ใส่พานไว้เลยเนาะค่ะใส่พานไว้เลยถ้าเวลาเฮาสิเฮ็ดพิธีเฮาก็จะยกอันนั้นไปเลยเนาะค่ะ ค่ะจังใดก็ ฝากไงเด้อค่ะสำหรับคนที่ทำระฆังนะคะ ถวายระฆังให้องค์ปู่นะคะก็คือ 1,200 บาทนะคะก็คือเพิ่นจะพิมพ์ซื้อลงระฆังพร้อมเนาะค่ะเราต้องการทั้งหมด108ลูกนะคะอ้อมปูยาเลยเนาะค่ะเวลาเราไปขอ พรเพิ่นเฮาก็ตีระฆังให้เพิ่นรับรู้เนาะค่ะมันจะได้ถึงเมืองบาดาลเนาะค่ะแล้วเรามากราบขอพรจากปู่ที่จุดศูนย์กลางก็คือหัวใจพญานาคอีกทีนึงเนาะค่ะกะช่วงนี้กะพวงมาลัยอยู่ที่ศาลปู่อยู่ที่หน้าปู่นี่หลายค่ะหลายเพราะว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะค่ะเพิ่นบนบานศาลกล่าวเอาพวงมาลัยมาถวายเนาะค่ะก็เต็มเลยเนาะค่ะก็ดีใจ ดีใจที่แบบว่าความฝันนั้นคือที่ท่านมาบอกนั้นมันเป็นความจริงแม่ครูก็เลยดีใจคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะค่ะจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์กดแชร์พากันเมืองหลายๆเด้อค่ะแม่ครูจะได้มีกำลังใจเฮ็ดให้ทุกคนเมืองอีกเนาะค่ะ ที่ผ่านมาเกือบปีเลยเด้อค่ะบ่ได้เงินเดือนเลยแต่แม่ครูก็จะสู้ จะบ่ถิ่มบ่ปา ลูกศิษย์ลูกหาของปู่ดำหรือ FC ของปู่ดำเนาะค่ะจังใดก็อย่าถิ่มแม่ครูคือกันเด้อเมืองกันหลายๆนะคะแชร์กันไปเรื่อยๆเนาะค่ะแชร์กันไปออกหลายๆจะได้ยอดดูกลับขึ้นมาเป็นหมื่นคือเก่าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ